I'm I N O time.
ครับคุณผู้ชมวันนี้ผมจะมาแกะกล่อง เฮลแฮมเมอร์กันนะครับ อันเอาแบบรวดเร็วเลย แกะเลยผมจะแกะเลยนะ โอ้โห แกะยากชิบหาย โอ้ แกะกันเลย แกะกันเลย เป็น UX นะครับ UX 2 Hellhammer สาย balance ผู้ใช้คือเบิร์ดนะครับ ก็ไม่พูดเยอะ เราก็จะแกะกล่องมาเลย อุ้ย เข้า ตัวที่สอง ลงเข้าไปเลยจ้ะ จังนี้ มีด้านล่างด้วยนี่นะ แกะด้านล่างไปเลย แกะกันเลยครับ มาดูชิ้นส่วน กันต่อนะครับ ชิ้นส่วน ผมจะแกะกล่องเลย ไม่ต้องให้คุณผู้ชมเห็นหรอก นี่ก็คือเป็นเส้น ทิ้งไป ทีเด็ดก็คือกล่องนะครับ แกะแป๊บ ตัวนี้จะแถมที่ชูดมาด้วยนะครับ ที่ชูดปกตินะครับ เขาแพ็คมาให้ดีมากเลย นี่ครับ เบรเบร ตัวสายชูด โอ้โหสายชุดงอ ที่ชูดแกะเลย นี่ครับ เดี๋ยวลองเอาใส่ ก็ ใช้ได้อยู่นะครับ ที่ชูดหมุนขวา ก็ได้อยู่ และทีเด็ด ตัดออกมา ไม่ นะครับ เป็นเฮลแฮมเมอร์ แกะ เฮลแฮมเมอร์มาก่อนเลย โอ้ย โอ้ย อ่ะ ต่อไป ลัตเช็ต ลัตเช็ตนะครับ ลัตเช็ตจะเป็น370นะครับ โอ้ ตัดด้านนี้ 370ครับ วางลงไป และทีเด็ดนะครับ ทีเด็ดของผมในวันนี้ บิดเท็กซ่านะครับ อุ้ย บิดเท็กซ่าเลย ประกอบเข้าด้วยกัน จะกลายเป็น เฮลแฮมเมอร์ 370 บิด H นะครับ ไหนลองชูดดูสิ โอ้ก็เท่ งั้นผมขอจบ ยังไม่จบสิ ขอลองเอาไปชูดก่อนนะครับ ว้าย